สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้ยังไม่มีหัวข้อนะคะ ขอให้ไพ่เป็นสื่อกลางในการสื่อสารในหัวข้อวันนี้แล้วกันนะคะ แม่หมอมีจี้นะคะ เป็น ชิ้นนี้จะเป็น Black Obsidian นะคะ คุณสมบัติก็คือปกป้องพลังงานลบไม่ให้เข้าใกล้คุณ เป็นหินแห่งการปกป้อง แล้วก็เขาจะอยู่ที่มังกรนะ จะเป็น เนี่ยมังกรจะอบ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  อบอุ้มไว้ <laughs> อบอุ้มไว้ แม่หมอว่าหินเขาพลังงานดี แล้วก็สวยมากๆนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Black Obsidian นะคะ เป็นสร้อยนะ ไปพร้อมสร้อยเลยนะคะ แล้วก็กรีนกรีน Aventurine หรือหยกอินเดีย ตรงนี้ก็ช่วยปรับสมดุลในเรื่องของจักระหัวใจได้ด้วย ทำให้สงบ ถ้าต้องการความสงบใจ ถ้ามันมีความร้อนเนื้อร้อนกายร้อนใจอะไรก็แล้วแต่ จี้ที่เป็นเอ่อ Green Aventurine หรือหยกอินเดียเนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ยก็ก็ช่วยได้ดีมาก ทำให้เราใจเย็นขึ้นนะคะ ก็มังกรเหมือนกัน อบอุ้มไว้ ห้าเก้าเก้า เหมือนกันนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นขวดน้ำหอมเป็นคริสตัลควอตซ์นะคะ เป็นเปิดฝาได้นะ เปิดฝาได้ เราจะใส่น้ำหอม น้ำอบ น้ำมนต์ น้ำอะไรก็ได้อะพกติดตัว พก พกใส่ไว้อะแต่จริงๆแล้วก็คือเล็กๆอะนิดๆอะไม่ได้พกอะไรมากมายนะ แต่เขาเขาเก๋ดี แม่หมอว่าเก๋ดี สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามเก้าเก้า นะ แล้วก็ชิ้นนี้ หินมหาสะท้อน หินมหาสะท้อนไปพร้อมกับเอ่อสร้อยนะคะ เป็นเป็นสร้อยหรือใครมีเพนดูลัมอ่ะจะมีสายอยู่แล้วใช่ไหมก็เอาไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนใช้กับเพนดูลัมของคุณก็ได้นะคะ หินมหาสะท้อน ชิ้นนี้ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท โอเค พลังงานดีทั้งนั้นเลย เป็นหินแท้นะคะ แล้วมาดูกันว่าพลังงานของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง หินพลังงานดีแล้ว พลังงานของพวกคุณจะดีไหมนะ มาดูกันนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการดูพลังงานของคุณ ไพ่ค่อนข้างที่จะแบบ ออกแนวน่ากลัวนิดนึง แต่แม่หมอว่าพลังงานดีมากๆ พลังงานของไพ่อะคือสื่อสารได้ดี ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ พลังงานของคุณในตอนนี้ The High Priestess กับ The Emperor อืม งัดข้อ กำลังงัดข้อ อืม งัดข้อกับ กับบางคนอยู่ คนที่มีอิทธิพลมากๆด้วย อาจจะมีอิทธิพลกับใจของคุณ หรือมีอิทธิพลโดยรวมแล้วเขามีอิทธิพล ในส่วนอื่นๆ ทำไมบอกงัดข้อ เพราะว่า The High Priestess คือ มันมีความสงสัย มันมีความไม่กระจ่างชัด แม่หมอเลยรู้สึกว่าคุณกำลังงัดข้อกับบางคนอยู่ คนที่มีอิทธิพล คนที่มีอำนาจ หกถ้วย เด็กถือเหรียญ แล้วก็ แปดถ้วย เอาจริงๆวันนี้นะ Justice น่าสนใจจังเลย King of Cups Three of Cups แล้วก็หนึ่งดาบ อืม พลังงานของคุณในตอนนี้ เหมือนคุณน่ะ จริงๆ ถ้า ถ้าเกิดมีประเด็นกับใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ย ก็เป็นคนที่คุณเคยรู้สึกดีมาก่อน คุณเคยรู้สึกดีกับเขามาก่อน เคยคบกันดีๆมาก่อนนี่แหละนะ เคยรู้สึกดีๆ เคยมอบความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมาก่อน แต่ตอนนี้มันมีบางอย่างที่ทำให้คุณสงสัย มีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ ดีจริงหรือเปล่า ต้องการอะไรจากคุณหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะ มัน มัน มันเหมือนอยู่ในช่วงของคุณสงสัยอะ กำลังสงสัยกับ เอ่อ ความสัมพันธ์ บางทีกับเจ้านาย บางทีกับคุณพ่อคุณแม่ คนที่มีอิทธิพลต่อใจอะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ อาจจะเป็นสามีภรรยาก็ได้อะไร คือได้หมดเลย แต่ขอให้เขามีอิทธิพลต่อคุณ คุณกำลังสงสัยเหมือนกันแหละว่าเขารู้สึกดีหรือหวังดีกับคุณจริงๆไหม แม่หมอไม่แน่ใจมันเป็นแค่ช่วงความรู้สึกของคุณหรือเปล่านะ เพราะมีไพ่เด็กถือเหรียญน่ะ เด็กที่เด็กถือเหรียญนะมันเหมือน คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องวางแผนละ มัน มันจะต้องเริ่มคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง เริ่มวางแผนการใช้ชีวิตของตัวเอง เพราะคุณไม่อยากอยู่ในสภาวะอารมณ์นี้ คุณไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นี้ อืม มาดูต่อ มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไร พลังงานของคุณตรงไหม ถ้าตรงไปฟังต่อ ถ้าไม่ตรงก็ฟังได้นะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันกับเพื่อนๆ ทุกๆคน ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ เก้าถ้วย เก้าดาบ เด็ก เอ่อ ไม่ใช่เด็กสิ หนึ่งดาบ สามถ้วย ไพ่อยากบอกอะไรกับสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ สี่ดาบ แล้วก็ The Star Death สิบเหรียญ เก้าเหรียญ อืม สิ่งที่ไพ่อยากจะเอามาบอกเนี่ย เหมือนคุณกำลัง เหมือนคุณกำลังงัดข้อความรู้สึกของตัวเองด้วย กำลังย้อนแย้งกับความรู้สึกของตัวเองอะ เก้าถ้วยกับเก้าดาบอะ รู้สึกดีกับเครียด เนี่ยมันเหมือนย้อนแย้งอะ ไพ่อยากจะบอกว่าต้องตรงเนี้ยต้องระวังให้ดีนะว่าเราเราคิดมากไปหรือว่าเราคิดจริงๆ เพราะมันมีความย้อนแย้งเกิดขึ้นในสองใบแรก อารมณ์อาจจะสวิงขึ้นสวิงลง ดิ่งขึ้นดิ่งลงอะไรไปอย่างเงี้ยนะ คือต้องระวังความคิดเป็นเป็นหลักเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงหรือเราคิดมากไปเอง ต้องหาคำตอบ <laughs> ต้องหาคำตอบให้ได้นะคะ หาคำตอบได้จากอะไรล่ะ ในตอนนี้ถ้ามันยังหาไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าสำหรับบางคนนะ ถ้ายังหาคำตอบไม่ได้จริงๆเลยอ่ะ ก็ต้อง ต้องพักก่อน ต้องพักเรื่องนี้ก่อน ไม่ต้องคิดเรื่องนี้เลย สี่ดาบ สี่ดาบกับสามถ้วย ต้องพักเรื่องนี้เพื่อให้ตัวเองได้มีความสุขในเรื่องอื่นไปก่อน ไม่ต้องไปวิตกกังวลเรื่องนี้ เพราะว่ามันบางครั้งนะ ถ้าเครียดจนเกินไป มัน มันไปคิดในแง่ดียาก แม่หมอเข้าใจ มันจะเข้าใจอะไรได้ยากมากอะ ถ้าเป็นช่วงของความ ถ้าเราปล่อยให้ความคิดมันอยู่ มันอยู่แบบนี้เรื่อยๆเนี่ย ดังนั้นเราต้องต้องกระโดดออกจากสถานการณ์นี้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่ ได้ ได้แน่นอน เพราะว่าสมมุติคุณเครียดเรื่องนี้อยู่เนี่ย เรื่องกอไก่เนี่ย คุณพักเรื่องนี้ก่อนนะ แล้วก็ไป เราชีวิตประจำวันมันไม่แค่มีแค่เรื่องเดียวหรอก โอ้โห มันร้อยวันพันเหตุการณ์ เราไปกระโดดเข้าเหตุการณ์อื่นละกัน ให้ ให้มันตัดกำลังของเหตุการณ์ความเครียด ความวิตกกังวลในเรื่องนี้ ให้ทุกอย่างมันซอฟต์ บางคนก็ไป ไปเที่ยวเลยก็ได้ ไป เอ่อ ไปกับเพื่อน เอ่อ ไปนั่งทานอาหารกันกับเพื่อน ไปดื่ม เอ่อ เข้าคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย ไม่ใช่หมายถึงไม่หมอให้ ให้คุณไปดื่มสุราอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ หมายถึงเราไปเข้าคาเฟ่ไปนัดเพื่อนเจอกันนะ หรือคุณไม่มีเพื่อนคุณก็ไปอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับ เอ่อ ไปนั่งคนเดียวก็ได้ เออ จิบกาแฟดู เอ่อ อะไรไปอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ตัวเองได้มีความสุข ไม่แต่ว่าถ้าไปคนเดียวอะมีโอกาสที่จะคิดอีกไง ถ้าไปคนเดียวไปนั่ง ไปนั่งคาเฟ่คนเดียว ไปนั่งตามร้านอาหารคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะคิดมากอีก ดังนั้นน่ะ ถ้าจะไปก็ต้องมีเพื่อนไปคุยกันเรื่องอื่นๆน่ะ เพื่อนชวน เออ ฟังสถานการณ์เพื่อนบ้างอะไรบ้าง ได้ไปเมาส์ได้ไปอะไรกันอย่างเงี้ย เพื่อให้คุณได้ ได้คลายปัญหาหรือ หรือ หรือออกจากสถานการณ์ที่มันอึดอัดตรงนี้ซะนะคะ ทุกอย่างจะแก้ไขได้เพราะว่าไพ่ใต้สำรับเป็น The Star ไพ่แห่งความหวัง ไพ่แห่งศรัทธา เด็กถือไม้เท้า เด็กถือดาบ เจ็ดถ้วย เด็กถือไม้เท้า เด็กถือดาบ เจ็ดถ้วย หกเหรียญ แล้วก็ราชินีถือถ้วย เด็กถือไม้เท้า เด็กถือดาบ สิบถ้วย สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกก็คือ ในตอนนี้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ เอาจริงๆแม่หมอก็ไม่อยากจะใช้คำว่าต้องเรียนรู้อ่ะ เพราะว่าแต่จริงๆแล้วเด็กถือไม้เท้ากับเด็กถือดาบอะ ออกมาบอกว่ามันคือสถานการณ์ที่จะต้องเรียนรู้อีกนั่นแหละนะ บางคนแบบเบื่อมากที่จะต้องเรียนรู้ จริงๆบางครั้งจริงๆบางครั้งแม่หมอก็ต้องยอมรับว่าบางทีก็แอบเบื่อเหมือนกันแหละนะ แต่ทำยังไงได้อะ ถ้าเราเบื่อเราไม่อยากเรียนรู้อะ มัน มันก็ไม่ใช่อะ มันก็อยู่อย่างนั้นแล้วเราก็ไม่ชอบ ใช่ไหม คุณก็ไม่ชอบคุณเป็นเหมือนแม่หมอหรือเปล่า ถ้าเจอสถานการณ์ความท้าทายอะ มันต้องผ่านไปให้ได้อะ เพราะถ้าไม่ผ่านไปได้เราโคตรเบื่อ คือเราจะมาใช้ชีวิตแบบนี้มาคิดมากแบบนี้ไม่ได้ เราจะมาใช้ชีวิตแบบ เออ ให้พลังงานเรา drop ไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องเคลียร์ ยังไงมันก็ต้องชัด ยังไงมันก็ต้องผ่านไปให้ได้ คุณก็น่าจะคงเป็น เป็นแบบนั้น เพราะว่ามีทางเดียวอ่ะ มีทางเดียวจริงๆว่านี่แหละมันคือเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเข้าใจที่จะมาเรียนรู้ว่า เออ จะทำยังไงต่อไปในชีวิต และที่สำคัญนะ ความท้าทายเกิดขึ้นแบบ มันมีเหตุมีปัจจัยคือเยอะมากๆเลยอ่ะ มันมีหลายอย่างมากๆในเหตุในปัจจัยนี้ วันนี้ไพ่เจ็ดถ้วยอ่ะ มันเหมือนกับในรายละเอียดอ่ะ ที่คุณมีปัญหาอยู่ หรือคุณกำลังเผชิญหน้าอยู่เนี่ย มันมีรายละเอียดที่แบบยิบย่อยอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องเดียว มันมีเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง ที่ผสมผสานปนเปกันอยู่ในเหตุการณ์นี้ แต่โดยรวมแล้วสถานการณ์นี้มาเพื่อช่วยคุณ สถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยมาเพื่อช่วยคุณ ให้คุณได้ ได้ เอ่อ ได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่มี สถานการณ์นี้ค่อนข้างกดดัน ค่อนข้างกดดัน บางทีคุณ คุณอาจจะไม่เอาละ ไม่เอาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือล้มไปเลย คือพับโต๊ะ พับกระดานไปเลย คือจบ ฉันไม่เอาละ ฉันไม่ผ่าน ฉันไม่ ฉันไม่สอบอะไรทั้งนั้น คือแบบ คือพังไปเลยก็ได้ พังไปเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าพังไปแล้ว มันถูกพับไปเลย ฉันไม่จับมันอีกเลย ได้หรือเปล่า หรือมันอยู่กับคุณแล้ว ในเหตุการณ์นี้ไม่ว่าความสัมพันธ์ ไม่ว่าอะไรก็ตาม มันพังไม่ได้ มันพับไม่ได้ มันก็คงยังอยู่อะ ในเมื่อถ้ามันยังอยู่ สิ่งที่ดีที่สุดที่ไพ่ออกมาบอกก็คือคุณจะต้องทำความเข้าใจ เข้าใจตัวเองก่อน ราชินีถือถ้วยกับสี่ดาบ ต้องเข้าใจตัวเองก่อน ว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ ก่อนที่จะไปเข้าใจคนอื่นนะ ยังไม่ต้องเข้าใจคนอื่น ยังไม่ต้องเข้าใจคนที่มีประเด็นด้วย ยังไม่ต้องเข้าใจสถานการณ์อะไรก็ได้ หันกลับมาเข้าใจตัวเองซิว่าเรากำลัง ประมวลผลต่อเหตุการณ์นี้ยังไง เราตัดสินกับเหตุการณ์นี้ยังไง เนี่ยมาคุยกับตัวเองก่อนนะคะไพ่อยากให้คุยกับตัวเองก่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าแม่หมอเห็นว่าคุณพับไม่ได้ คุณล้มไม่ได้ ล้มกระดานล้มโต๊ะกับเหตุการณ์นี้ไม่ได้ เพราะมันเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน ที่มันซับซ้อนไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ที่ ที่ซับซ้อนที่แบบว่าเป็นอะไรที่มันไม่โอเคนะ มันโอเคเหมือนคุณมีปัญหากับคนที่มีอิทธิพลทางใจคุณจริงๆอ่ะ มีอิทธิพลทางใจคุณจริง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่อาจจะโมโห อาจจะรู้สึกเครียด อาจจะรู้สึกสงสัยเท่านั้นเอง ว่ามันจริงเหรอ เธอจะช่วยฉันจริงๆเหรอ เธอช่วยฉันได้ไหม เธอ จะมาเพื่อสนับสนุนหรือ support ฉัน หรือว่ายังไงกันแน่ เริ่มสงสัยอะไรประมาณนี้ อืม ประมาณนี้เลยนะ เธอจะเป็นเพื่อนที่ดีกับฉันได้ไหม หรือไม่ใช่ อะไรแบบเนี้ย มันมี มันมีเหตุการณ์บางอย่างนะ ที่ทำให้คุณเริ่มระแวง ในความสัมพันธ์ หรือใน เอ่อ สถานการณ์ที่มันอยู่ตรงหน้า ว่ามันจะดีใช่หรือไม่ มันจะจริงหรือเท็จ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ยังไงไพ่ก็ให้หันกลับมาหาตัวเองก่อน ถามตัวเองก่อน แล้วก็พอถามตัวเองได้ปุ๊บเนี่ย ก็ค่อยไปต่อ ถามตัวเองได้ปุ๊บแล้วค่อยไปต่อ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเรียนรู้ต่อไปอีกอะ ทิ้งไม่ได้เนาะ ลองดู ลองทิ้งดู ลองวางดู แล้วลองแบบบางคนก็อาจจะแบบว่าไม่เอาละ ไม่เอาละ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาแบบทิ้งไปเลยอะ ลองลองดู ทิ้งได้จริงหรือเปล่า ถ้าทิ้งได้จริงก็โอเค ทิ้งได้จริงเราก็ไปหา passion ใหม่เลย แต่ถ้าเราทิ้งมันไม่ได้จริงๆอะ เดี๋ยวมันจะ มันจะ เดี๋ยวมันจะต้องวน วน วน หรือเราเข้าไปวนหามันอีกอะ แสดงว่าเหตุการณ์นั้นน่ะ มันเป็นเรื่อง มันเป็นเหตุการณ์ที่เราจะต้องมาแก้ไข แล้วก็พัฒนา แล้วก็เติบโต แล้วก็เรียนรู้ ให้มันเยอะขึ้น เยอะขึ้น ประมาณนั้นเลยนะคะ เก้าเหรียญ สิบเหรียญ เดท เดอะสตาร์ แล้วก็ เดอะซัน ชุดแห่งการต่อสู้ ศึกนี้ ไม่ใหญ่มาก ศึกนี้ไม่ใช่ศึกที่ใหญ่หลวงมาก มันเป็นศึกของความรู้สึกนะ แม่หมอบอกมาสองคลิปแล้วมั้ง ที่บอกเราอยู่ในสงครามของความคิดอะ มนุษย์ทุกคนอะ กระโดดลงมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราเข้าสู่สมรภูมิ หรือเขาเรียกว่าสงครามของความคิด เราจะคิดไปในทิศทางไหนล่ะ ใช่ไหม ในตอนนี้อย่าคิดมาก เพราะไพ่แห่งความมั่งคั่งมันเกิดขึ้นอีกแล้ว คุณอาจจะสงสัยว่าเออมันจริงไหมมันมันมันใช่ของจริงไหมบางทีเรารู้สึกแบบเหมือนได้รับการช่วยเหลือเหมือนได้รับการ support บางทีเรารู้สึกเหมือนกำลังจะมั่งคั่งอ่ะเหมือนชีวิตมันดีขึ้นอ่ะแต่พอทีนี้มันมาเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผิดหวัง ก็เลยรู้สึกว่าวีนเหวี่ยงได้บ้างนะน้อยอกน้อยใจได้บ้าง บางครั้งเท่านั้นเองเล็กน้อยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ศึกใหญ่ของคุณหรอกในตอนนี้อืมอาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะช่วงช่วงนี้ที่บอกไปเลยอ่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบสูงมากๆและในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบยกเซต เป็นเซตใหม่เลยอ่ะและเชื่อได้เถอะถ้าคุณผ่านสถานการณ์นี้ไปได้เรียนรู้สถานการณ์นี้ได้เมื่อไหร่ชีวิตเปลี่ยนทันทีแล้วก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆอย่างคลิปเมื่อวานถ้าไม่แน่ใจเมื่อวานเนาะที่บอกว่าทรัพย์ที่มันเป็นมวลแบบมหาศาลเลยอ่ะคุณกำลังรับทรัพย์ ก้อนใหญ่หรือว่ามันเป็นความมั่งคั่งระดับที่ที่เรียกได้ว่ามันพีคสุดๆสำหรับคุณน่ะในเดือนนี้เป็นเดือนที่ชี้ชะตา ว่าคุณกำลังจะได้รับความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ที่สุด นะคะที่จริงๆมันเป็นแบบนั้นในตอนนี้อาจจะกวนใจกวนอารมณ์และกวนรู้กวนความรู้สึกของคุณบ้างอ่ะกวนจิตกวนใจอยู่บ้างกับบุคคลหรือกับสถานการณ์เนี่ยก็ขอให้คุณผ่านไปได้ขอให้คุณเข้มแข็งหนักแน่นไพ่เหรียญคือไพ่ของธาตุดินคือไพ่ของความหนักแน่นมั่นคงคุณกำลังจะเข้าสู่โซนแห่งความมั่นคงในชีวิตการันตีเพราะว่าสองคลิปแล้วจริงๆพลังงานแบบสองคลิปอะถ้ามาแบบหนักๆนะแม่หมอรู้ได้เลยว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปจริงๆอะคุณกำลังเข้าสู่โซนแห่งความมั่นคงจริงๆไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะหนีคุณไปไหนไม่ต้องกลัวว่าความมั่นคงความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มันจะหลุดไป ยังไงมันก็เป็นของคุณ เพราะคุณถึงพร้อม อืมเพราะคุณถึงพร้อมมาดูไพ่ Oracle แนะนำเพิ่มเติม นะคะขอดูไพ่ Oracle แนะนำเพิ่มเติม อืมคุณเห็นไหมว่าไพ่พยายามออกมาการันตีเลยว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ คือเปลี่ยนอะคือการ transform ตัวเองการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณ สมบูรณ์พูนสุขมากขึ้น สวยงามไหมผีเสื้อแบบหลากสีมากๆเลยก็คือ เหมือนเหมือนกับ ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นหรือเฉพาะเจาะจงว่าฉันจะเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในด้านนี้ไม่ใช่เลยมันมันหลายด้านไปหมดเลยอ่ะคุณมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทั้งทั้งภายนอกแล้วก็ภายในอ่ะทั้งกายภาพแล้วก็ทั้งทั้งจิตใจ และความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ยทั้งกายกายภาพเนี่ยก็คือเอ่อสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะสุขภาพแข็งแรงขึ้นการเงินดีขึ้นการงานมันโฟขึ้นทำอะไรก็ก็ดีไปหมดอะ เพราะว่าหลากสีมากๆเลยหลายจักระมากๆเท่าที่แม่หมอเห็นนะคือ การสื่อสารดีขึ้นเยอะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะการสื่อสารของคุณดีขึ้นเยอะ แล้วก็ ความสบายใจเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนและเข้าใจชีวิตการตื่นรู้ก็มาด้วยเออก็มาด้วย อืมเป็นพลังงานที่ ที่ที่ดีมากๆนะที่ดีมากๆเลยจริงๆเชื่อใจนะต้องไว้วางใจ ต้องไว้วางใจโอ้ไพ่พระแม่ธรณี ไพ่ Mother Earth ไพ่พระแม่ไกอานะคะ protection เอ่อไพ่ใบนี้ออกมา confirm ว่า คุณได้รับการปกป้อง อย่ากังวลไปเลยว่าชีวิต จะโดนรังแกอย่ากังวลไปเลยว่าคุณจะ เอ่อ ไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้เติบโตไม่ได้ไม่ใช่เลยคุณถูก support คุณถูก support จากพระแม่ธรณีด้วยคุณถูก support จากแม่ไกอานะคุณถูก support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบนจากอะไรก็ได้คุณถูก protect เหมือนกับ คุณถูกรัก ในภพชาตินี้คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ถูกรักแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นลูกรัก ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นลูกรักของเบื้องบนคุณเป็น คุณเป็นสิ่งพิเศษสำหรับสำหรับพวกเขา แม่หมอพูดได้แค่นี้นะคุณเป็นสิ่งพิเศษสำหรับพวกเขา และโอ้ คุณเก่งคุณเก่งคุณเก่ง ยอมรับเถอะในตอนนี้อาจจะเป็นความท้าทายที่เข้ามาเข้ามาทดสอบเอ่อเข้ามาทดสอบจุดนี้ทำให้คุณไม่ได้แบบโฟไปต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่มาทดสอบเฉยๆแล้วมันก็สู้ไม่ได้หรอกมันก็สู้ passion ของคุณไม่ได้มันก็สู้ความแข็งแกร่งของคุณไม่ได้ความเก่งของคุณไม่ได้แน่นอนนะคะและอาจจะเป็นในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการ transform version ของตัวเองการ up level up เอ่อขึ้นพลังงานการปรับจูนให้พลังงานของคุณน่ะดีขึ้น เอ่อปีหน้าเป็นปีที่เดี๋ยวแม่หมอจะต้องอ่านพลังงานของคุณใหม่ทั้งหมดเลยนะคะส่วนปีนี้พฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญมันมีตุลาพฤศจิกาธันวาที่แม่หมอบอกไปสามเดือนท้ายเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญในการที่อาจจะคัดคัดแยกพลังงานอาจจะเคลียร์นะอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่โอเคอาจจะต้องถูกเคลียร์หมดแล้วก็เปลี่ยนเลยคือเปลี่ยนแบบเซตใหญ่มากๆเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแล้วก็ครั้งยิ่งใหญ่ของคุณมากๆมันเริ่มจากระดับพลังงานเลยนะคุณจะสังเกตได้จากระดับพลังงานของคุณบางคนมีอาการตัวร้อนน่ะมีอาการตัวร้อนแล้วก็ตัวเย็นมากร้อนมากเนี่ยมันเหมือนเป็นการจูนจิตวิญญาณของคุณกับ กายภาพของคุณ เนี่ยมันมีอาการแบบนี้ให้คุณคอยสังเกตถ้ามันมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นน่ะแสดงว่าเนี่ยกำลังกำลังปรับจูนขึ้นความถี่ขึ้นหลายๆอย่างเลยของคุณเนี่ยกำลังอัพนะมันไม่ได้ตกโฟมันไม่ได้แบบอะไรไปทางไหนเลยคุณกำลังอัพกำลังขึ้นน่ะขาขึ้น ขาขึ้น แล้วไปดูกันว่าจริงๆอ่ะปีหน้าคุณจะเห็นภาพชัดมากกว่านี้ แล้วมาค่อยมาพูดกันอีกทีนะปีหน้า แต่ปีนี้ในคลิปพลังงานหลายๆพลังงานก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับการเอ่อ เข้าสู่ระบบใหม่ เข้าสู่เซตใหม่ เหมือนเวอร์ชั่นใหม่ๆของแต่ละคนนะกำลังเกิดขึ้น แล้วเป็นเวอร์ชั่นที่ดีด้วยนะคะ ก็คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบแล้วแม่หมอรู้สึกดีนะ แม่หมอรู้สึกดีนะ ถึงแม้คุณจะเจอความท้าทายแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็พลังงานที่อยากจะสื่อสารกับคุณเขาก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะ อดทนแล้วก็เข้มแข็ง สถานการณ์มาเพื่อทดสอบจิตใจของคุณ และคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ ก็ขอให้คุณผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ